นี้วันอาทิตย์นะคะเป็นวันเป็นวันอะไรบอกบอกบอกข้าก่อนเป็นวันอะไรคะวัน Father Day วัน Father Day วัน Daddy Day วัน Daddy Day ค่ะอยู่บอกรัก Daddy ยังคะรัก Daddy เยเอาเอาอะไรให้ Daddy คะเอาของขวัญให้ Daddy เยอะเลยนะคะวันนี้เป็นวันเอ่อวันพ่อของออสเตรเลียนะคะก็เลยจะพากันมาขับรถ เนี่ยดูคนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพราะว่าเป็นเป็นวันพ่อเนาะคนก็มาเที่ยวกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาที่ปิกนิกกินข้าวกันแล้วก็พ<ม>า,ายดามาเล่นสไลด์เหมือนทุกอาทิตย์นั่นแหละค่ะก็เ,<อ>เป็นวันพิเศษนิดหน่อยตรงที่เป็นวันพ่อเนาะแต่พอดีว่าเราไม่ใช่คนออสเตรเลียเดยดี้ก็ไม่ใช่คนออสเตรเลียเขาก็เลยรู้สึกแบบว่าไม่ได้แบบอันนี้เท่าไหร่ไม่ได้แบบ เป็นวันพิเศษเท่าไหร่นะคะแต่ก็โอเคพายาดามาเล่นนั่นแหละค่ะโอ้โหคนเยอะจังเลย s cool. <S ดู <is> น่าลองสไลด์โอ oh, mm ้ hmm. ์หมีคนอลังการมากเลยค่ะทุกคนเราจะหาที่จอดรถใดล้ไหมนะแล้วเราจะไปนั่งกินข้าวที่ไหนกันเราไม่ได้เอาแมตตมาเลยนะดดี ได้ที่นั่งแล้วค่ะทุกคนใกล้ๆกับที่เล่นเนาะอู้หูคนเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันลูกเดี๋ยวค่อยไปเล่นนะคะเกเค่ะนั่งที่แดดเลยเพราะว่าอากาศเย็นนิดหน่อยนะลูกเนาะแต่ก็ไม่หนาววันนี้ดูมีตั้งหลายคนใส่เสื้อแขนสัน้นดบบนี้นใส่เสื้อแขนสัน้นอ่ะกินข้าวกัน,นะคะ่ะ

กินไส้กรอกกับข้าวทุกคนอืมหื ข้าวเหนียวอร่อยเป็นแต่ไส้กรอกอร่อยลุกอา้าวกินข้าวเหนียวอย่างเดียวไม่ได้นะ oh. ต้องกินหมูกินอะไรบ้างเอียว <c oughs> ถ้ามันเหนียวแ,วแล้วก็หักก่อนเนี่ย <c oughs> อยากเช็คก,กังิี <c oughs> อันนี้มาดูนะม,มีคำป่าวฮมลโหฮอาค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพามาดูอะไรใ,ใกล้ๆเลยค่ะใกล้มากๆเลย

เหรอไหมมีกี่ตัว What you want? See different <laughs> s o r s of i m a l s มีสามตัวหันมาแล้วอู้หน One bear on the tree behind there. Look. <laughs> yeah. มีอยู่ข้างหลังตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้ทุกคนไกลๆนั่นอะ มาแล้วค่ะทุกคนปุ๊บ มีลูกเกาะอ,อยู่ที่หน้าทอ้องเกาะแน่นมากเพราะว่าแม่กระโดดิท <laughs> mm ีซฝมกุสังเกตด้วย this not a gooseboard I'm going baby i <signals> <laughs> <inaudible> <laughs> <sharp inhale> <Jamie daughter> anyway <lonely> She's strong, isn't she? Oh, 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 She's back now. Yeah. <laughs> she nearly falling down, that's why. Well. Where's the baby in her no, not tell me anymore in her back, look. Which back? <laughs> on her back, on his head. On her head. See? See. They don't normally need this much they've been here before. It just, just look like she's fighting something. Oh, the baby is down now. I like that. Cool. Where's Where the baby? Yeah, on the side. The other side. Looks like it's a brow rain. No, it's just a laughter. Oh, it's so cute! Take I want baby and use little pump. Where's the baby now? I see it. Go away, Can that baby koala climb? Mm -hmm. Can that baby koala climb? Uh I think yes. Okay. Okay. ายค่ะทุกคนได้ดูสมใจแล้วแบบว่าโชคดีมากๆเลยที่วันนี้เป็นวันที่แม่โคอ,อาลาที่ท้องอะค่ะคลอดลูกพอดีเลยเราก็เลยได้เห็นเบบีโคอ,อาลาแม่คาขโนมด w นมอนมัอะไรอะค too much